สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ทุกบ้านทุกหมองทุกบอนทุกเพศทุกวัยนะครับ เอ่อผู้เฒ่าผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้เฒ่านะครับพบพ่อครูโคกมณีทาง YouTube ช่องครูโคกคือเก่าเหมือนเดิมครับ เอ่อด้วยความคิดนอดคิดถึงนะครับ เป็นวิถีชีวิตที่ครูโคกนำมาเผยแผ่ ในแง่การท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรม ฮีตสิบสองข้องสิบสี่ของอีสานพร้อมกับความรัก <laughs> พี่น้องผมความไปไปเป็นมาคลิปที่แล้วพาพี่น้องไปเบิ่งสาวลาวผู้น่ารัก สดใส หลายเผ่าเพราะว่าที่เป็นเผ่า เอ่อมงเผ่าขมุเผ่าบลูเผ่าต่างๆนะครับ หลายเผ่าที่ครูโคกได้นำเสนอไปแล้วนะครับมื้อนี้นะครับมาคำในเจ้าน้อยขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากพม่าครับไปพม่า เออ ไปพม่านี่ไปเบิ่งหม่องใดไปเบิ่งสาวงามเอามาฝากพี่ตอนน้อง หลังจากที่ชมสาวลาวที่สวยงามแล้ว พี่น้องว่า ไป ไปประเทศอื่นแนวท่านก็ไปครับพี่น้องผมบ่เสียเวลาเข้าสู่หัวข้อเลยครับ มื้อนี้ครูโคกพาไปเที่ยวเชียงตุงกับดินแดนแห่งแมกไม้ขุนเขาและสาวงามนะครับ ที่เป็นจังไหนพี่น้องผม แนะนำก่อนอื่นนะครับ <laughs> เชียงตุงเป็นอำเภอหนึ่งนะครับ อยู่ในจังหวัดเชียงตุงอยู่รัฐฉานนะครับ ประเทศพม่านะครับ เชียงตุงเป็นเมืองหลักไปครับ เป็นเมืองหลักเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ของรัฐฉาน รัฐฉานที่เป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่านะครับ ในคราวที่ประเทศอังกฤษไปยึด ประเทศพม่าได้นะครับ พอดีหลังจากนั้นได้รับเอกราชนะครับ แล้วก็ จ่อเข้ามาได้รับเอกราชแล้วก็มาทำสัญญาปางหลงนะครับ แบ่งดินแดนกันนะครับให้ ชาวพม่านี่ปกครองไสเขาจึงแบ่งกันเป็นรัฐๆนะครับ เป็นภาคเป็นเขตภูมิภาค เขตสกายเขตตะนาวศรีจังซี่นะครับ รัฐชินรัฐคะชิน รัฐอารากันจังซี่นะครับ พี่น้องผม รัฐฉานเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดมีฉานเหนือฉานใต้ด้วยครับ พี่น้องนะครับเอ่อ เอ่อฉานเหนือก็ที่เป็นเขตปกครองที่ติดอยู่กับจีนนะจีนมีอิทธิพลนะครับอยู่แถวไอ้เป็นพวกเผ่าตะอ่างหรือโกก้างเนี่ยนะครับ เขามาครอบครองอยู่แถว อ่าอยู่แถวฉานเหนือนะครับ มันใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดนะครับ เกือบไปถึงครึ่งของประเทศพม่าพุ่นละ นะส่วนฉานใต้นะครับอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศพม่านั่นแหละครับตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ เป็นพวกไทยใหญ่ครับนะ เมืองสำคัญอยู่รัฐฉานเหนือก็คือเมืองล่าเซี่ยวเมือง เอ่อเล่าไก่มู่นี่แหละที่ไปมีพวกไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่หลายๆแหละครับ พวกไอ้จีนเทาเขาก็ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเดียวนี้คือจีนปราบแล้วนะขยับขยายกายลงมาอยู่แถวประเทศกัมพูชา นะครับ อยู่แถวกัมพูชาเนี่ยพี่น้องผม อ่าอยู่แถวลาว บ่พอครับนะเฮ็ดอยู่ถึงแผ่นดินบ่ได้ลงไปในเรือ ไปเอาคนไทยไป นะครับแล้วก็ไปเป็นแก๊งไปทำงานเกี่ยวกับพวกเว็บการพนันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่ากักกันไว้หันละ รายได้สูงครับคนไทยก็มีส่วนไปเฮ็ดอยู่หันแต่ว่ารัฐบาลไทยบ่ปราบเอาเลยมาไทยจังไดหันดีบาดนี่เอาไปเบิ่งสาวพม่าดีกว่าพี่น้องผมเอาคือเป็นวืบวาบนอแสงสีเสียงก็ได้นะแห่งผู้ให้อยู่แล้ว <laughs> พี่น้องผม อ่ารัฐฉานใต้เป็นเขตปกครองของเจ้ายอดศึกนะครับเดี๋ยวนี้ผู้นำทาง รัฐเพิ่นเจ้ายอดศึกนี่เป็นเสื้อเจ้าเด้นะครับเจ้ายอดศึก นะเป็นผู้นำของฉานสเตทนะครับประชากรของเพิ่นมีทั้งเบิด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คนนะครับอยู่ติดชายแดนไทยทางภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะครับแถวท้ายขี้เหล็กขามกันไปเลยก็ไปเมืองเชียงตุงอยู่แถวรัฐฉานนะครับ ประชากรเพิ่นเป็นไทยใหญ่นะครับเป็นไทยใหญ่พูดแบบ ไทยภาคเหนือ พูดแบบไทยภาคเหนือนะครับฟังภาษาไทยรู้เรื่องครับภาษาไทยกลางเฮาเนี่ยล่ะพูดแบบภาษาไทยกลางนี่เขารู้เรื่องนะครับ ศาสนาประจำ ของเขาหลักๆก็คือศาสนาพุทธครับมีเจดีย์มากมายเลยครับ ประเพณีและวัฒนธรรม อยู่แถวลาดฉานนะครับเอามันคือวืบหน้าวืบหลังเถอะเนาะ อ่า มันใส่มาดนครับสิได้เปลี่ยนเครื่องใหม่สได้บานนี่ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับมีเทศกาลอาบน้ำร้อนด้วยครับอาบน้ำพุร้อนที่น้ำพุร้อนบ้านเอียงก่อนนี่ บ้านเล่าวนะครับ ที่อยู่ในต้นเดือนมกราคมนะครับอ่าก็ไปอาบนะก็นอกจากนั้นก็มีเทศกาลดอกซากุระบานที่ดอยเหมยนะครับ ระหว่างวันที่ประมาณต้นต้นเดือนมกราคมคือกันนะครับและก็เทศกาลวัดกาดเอ่อไอ้วัดกาดเก่าหรือเทศกาลวัดกาดเจ้าฟ้า คำว่ากาดของเขานี่คู่โขกเบิงแล้วนี่ไปเบิงศึกษาเบิงมันอาจจะหมายถึงตลาดครับมองค้าขายอยู่ใกล้ตลาดนะครับ แล้วก็เทศกาลสงกรานต์นี่ละใกล้ๆที่มาแต่ว่าคู่โขกยังบ่แนะนำให้ไปเที่ยวนะครับเพราะว่าอยู่ช่วงนี้ เบิงไปซะก่อนว่าผู้สาวเป็นงามส่ำใดลักษณะผู้สาวเป็นแนวใดเดี๋ยวคู่โคกที่เอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับว่างามส่ำใด ว่านี่ เทศกาลนี่สงกรานต์นี่เดือนโอ้มืดครับเทศกาลสงกรานต์นะครับ เขาก็จัดมวลซืนหัวแซวคักคือกันครับสาดน้ำดำหัว ลอยดอกมะลิในขันน้ำสะอาดสะอาดนะครับแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าแต่ว่าเขาที่เฮ็ด บ่เป็นถนนข้าวสารเด้ครับ บ่แม่น ของประเทศไทย แต่งตัวโป้เปื่อยบางคนบ่ใส่กางเกงในเสื้อในนะครับผู้หญิงไปโยกไปค้อนไปเต้นไปโอ้ยฉีดน้ำกัน นะอ้อเจาะแอะแจะเห็นเบิดอรรถพี่น้องผมนั่นคือวัฒนธรรมนี่มันเปลี่ยนไปมันบ่แม่นวัฒนธรรมสงกรานต์ไทยแท้ นะครับบางมองบางบ้อนเอาน้ำแข็งไปใส่น้ำนะครับสาดกันแต่ละเทื่อสั่นเบิกๆนะครับดีอยู่บ่เอาน้ำสวมต่ำนะครับสาดตื้มก็พี่กวายพี่น้องเลย นี่วัฒนธรรมมันเริ่มเสื่อม แต่ว่ายังพม่าก็ยังเหมือนเดิมลาวก็ยังคือเก่าอยู่ครับยังจัดยังมวนอยู่ แต่ว่าประเทศไทยมันมีฝรั่งเขามาจัดแต่ในบ้านมวนเป็นมวนครับเศรษฐกิจไหลเขาว่าสันครับพี่น้องผมเงินตรา รัฐบาลบ่ได้สนหรอกครับว่ามันเป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยหรือบ่ขอแต่เงินไหลเขานะครับเอามึงอยากโป้อยากเปื่อย อ่ามึงอยากมีเรื่องมีเล่ากันก็ไปถนนหลายถนนทุกมื้อในภาคอีสานก็มีครับบ่ว่าสิเป็นถนนเขาเหนียวถนนเขาลอดช่องถนน โอ้ย มีหลายถนนอันนี้ก็สงกรานต์นะครับเอาเว้าหลายใหญ่ห่างไปเบิ่งผู้สาวครับ นะ ผู้สาวผู้นี้นะครับเบิ่งเอานี่แหละครับลักษณะของสาวพม่า เขาว่าผิวพม่าในตายแขกนะครับลักษณะของสาวพม่านะครับพี่น้องก็เบิ่งนะครับ อ่า เนี่ยสาวเสือม่วงๆนี่ครับนะเป็นจังไดพี่น้องว่า แอลกิวมิกินูนนะครับ นะสวดทรงองค์เอว นะ ผิวพรรณดีนะ เบิ่งสาวพม่านะครับที่เป็นสาวพื้นเมืองนะครับสาวบ้านๆนะ น่ารักสวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้องผมนะนี่ลักษณะนี้ถ้าอยากไปจีบไปเว้าคนเว้าได้นำทุกคนนะครับบ่ต้องห่วงภาษาเว้านอกจากลาวนะก็มีพม่าอยู่ไทยใหญ่แถว เชียงตุงรัฐฉานนี่แหละครับเว้ากันรู้เรื่องนะส่วนใหญ่เป็นไทยใหญ่นะครับ แต่ว่าภาษามาที่เนอๆออกไปแป้งๆออกไปจักหน่อยนะครับ มาเบิ่งครับภาพนี้ครับนี่ลักษณะที่สวยงามตามโครงโลกกนิษฐ์ที่ ปรมาจารย์ทางด้านภาษาเป็นวรรณกรรมของประเทศไทยที่เพิ่นอธิบายลักษณะความงามของสาวพม่าไว้ผู้ใดสนใจที่ก็ไปทางภาคเหนือไปมีความรักบ่ว่าสิหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยนะก็เชิญตามสบายแต่ว่าช่วงนี้หนีลูกปืนนะครับรบกันทุก ทุกรัฐยกเว้นรัฐฉานใต้เจ้ายอดศึกยังบ่ ยังบ่ติ่งน้ำหมูยังบ่มีสงครามดอกอยู่ในหันยังเงียบอยู่ แต่ว่าก็เฝ้าระวังไปแต่ว่าส่วนที่ผ่านไปถึงเชียงตุงแล้วพี่น้องต้องผ่านทาขี้เหล็กเด้ดินแดนแห่งพม่า ถ้าพี่น้องไปพม่าพี่น้องอย่าอย่าลืมว่าพม่ามันเป็นรัฐรัฐเด้ครับแนะนำให้ไปที่รัฐฉานใต้นะครับบ่ว่าที่เป็นเมืองล่าเซียวเอ้ยบ่แม่นว่าที่เป็นเมืองเชียงตุงเมืองหยังคู่โคกจังบ่ได้นะใกล้ๆเมืองเชียงตุงนี่แหละ น่าไปครับเพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีภาษาใกล้เคียงกันกับไทยฟังภาษาไทยรู้เรื่อง นะ แล้วก็ ถ้าหากเขาออกจากเชียงตุงรัฐฉานสิลงมาทางใต้ เมืองหงสาวดีเมืองพะโคเมืองเนปิดอเมืองหลวงเพิ่นน่ะเมืองย่างกุ้งแถวนี้ พี่น้องยาเด้ครับเป็นชนชาติพม่าดั้งเดิม เว้าภาษากันบ่รู้เรื่องแถวรัฐอารากันที่ติดกับพวกแขกนี่แหละครับติดกับพวกบังคลาเทศอินเดียแถวนี้ อันตรายครับพี่น้องผมนะดังนั้นคนไทยที่เขาไปเที่ยวในรัฐฉานเจียงตุงนี่ สิกลับเข้ามาแถวเมืองพะโคเมืองเนปิดอเมืองย่างกุ้งนี่ ควรระมัดระวังครับ เพราะว่า มันเป็นจังไดบ่ฮู้วัฒนธรรมความเชื่อของเขามันยัง มันยัง คือเป็นข่าวล่ะครับพี่น้องผมนะพม่าเขามาทำงานนี่ยังบ่รู้เรื่องเว้าภาษาบ่รู้เรื่องแล้วก็ฆ่า ชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวในไทยขาพระขาเจ้าเข้าไปเด้นะอันตรายครับถ้าไปแถวเชียงตุงนี่เป็นวัฒนธรรมไทยเดิมบ่โหดบ่ร้ายปานนั้นนะครับ ในสิ่งที่ดีมันก็มีสิ่งที่ร้ายครับแถวรัฐฉานนี่คือจุดผลิตยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับนะพี่น้อง เนี่ยฟังแล้วนี่ผู้เฒ่าก็บ่อยากไปแต่ว่าพวกหนุ่มๆคนไทยโอ้ยคืออยากไปแต่มองไหนผลิตเพิ่นว่าอยู่เมืองไทยคือแพงแต่ว่า ไปรัฐฉานเนี่ยมันสิได้ ซื้อร้อยเดียววันที่เอาใส่ถุงพลาสติกห่อทอหัวนี่มาบอกว่าอยากไปเด้เพิ่นว่าเออพี่น้องผมจะบอกว่าเออเอาไปก็ไป ฟ้าลูกปืนไปให้ได้ก็แล้วกันเอามาเบิ่งลักษณะสุหญิงงาม ตามที่เจ้าฟ้า ผู้ที่แต่งโครงโลกกนิษฐ์นะครับผู้ใดได้เรียนหนังสือฮอดม สามมหกก็สิฮู้ว่าโครงโลกกนิษฐ์นี่เป็นจังไดภาษาไทยเด้อครับ ในวิชาภาษาไทย เพิ่นได้บัญญัติไว้ว่า โอ้ยคอแห้งพี่น้องเอ้ยขออนุญาตจิบน้ำเนี่ยสิไอ เออมื้อนี้วันจันทร์แต่งชุดไทยครับ <coughs> อ่า ลักษณะหญิงงามของพม่าตามที่เพิ่นเขียนไว้ในโครงโลกกนิษฐ์มีแปดประการเด้อครับพี่น้องผมแปดประการอันที่หนึ่งเบิ่งตามภาพไปนะครับ ผิวพรรณงามเพราะเขาใช้อะไรครับเขาใช้อะไรมันถึงงาม ใช้ทานาคานะครับที่เป็นแป้งที่ฝนเอานะครับแล้วเอามาทาหน้าเป็นสีขาวๆนั่นแหละคือสัญลักษณ์ของพม่าเพิ่นล่ะครับ ทาตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ครับผู้ชายก็ทาผู้หญิงก็ทาครับ อ่า ข้อที่สองลักษณะที่สองมีดวงตาสดใสดังกวางอันนี้คือสาวพม่าครับความงามของสาวพม่า อันที่สามมีเอวคอดเอวเอล เอวคอดก็คือแอลกิวเมงกินูน นะแอลกิวเมงกินูน เป็นอะไรแอลกิวเมงกินูนมา <laughs> พี่น้องเลยเอวคอดเอวกิวอะไรสะโพกผายนะสะโพกใหญ่ครับ อันที่สามนะครับ อันที่สี่ขาเรียวส่วนใหญ่ที่ขาเรียวครับนะสาวสาวแถวเชียงตุงเนี่ยนี่ มีผมดำอืม มีฟันที่เป็นระเบียบนะถ้าผู้หญิงงาม แปดประการประการที่เจ็ดสะดือบุ๋ม มองอื่นก็พอเบิ่งได้อยู่ดอกครับผิวพรรณงามก็ได้ดวงตาสดใสก็เบิ่งกันได้อยู่เอวเอวคอดเอวกิ้วนี่ ขาเรียว ก็พอสิสังเกตได้อยู่ผมดำนี่แหงเห็นชัดแต่ว่า ฟันมีระเบียบกับเบิ่งเอาตอนเขายิ้มเขาเว้า อันที่เจ็ดนี่ที่สะดือบุ๋ม สะดือบุ๋มนี่มันที่ไปเบิ่งยังไงเขาใส่เสื้อผ้ามิดชิดแต่ว่าไม่ยากครับเพราะว่าทุกวันนี้วัฒนาการทันสมัยแล้วชาวพม่าเปลี่ยนไปรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ใส่เสื้อเอวลอยครับเบิ่งสะดือได้ครับเขาอวดสะดือแล้ว สะดือบุ๋ม <laughs> พี่น้องผมเอ้ย ลักษณะที่แปดนี่ก็มีความประพฤติที่ดีงาม นะครับเอาล่ะไปเบิ่งบ้านี่ลักษณะของสาวพม่าเออ อ่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ ไอ้ครูโคกลักษณะแสงบ่ค่อยดีครับบืบวาบบืบวาบนะขอโทษขออภัย เคล็ดลับของความงามของสาวพม่าเนี่ยเขาใส่ท่านาค่าเลยครับเด้อที่เป็นฝนฝนฝนแล้วก็ท่าหน้าสีขาวนะครับตากแดดตากลมออก นอกบ้านนอกซองเขาสีท่าเลยครับนะ ก่อนจะนอนกับท่าพร้อมนะผิวดี นะครับ เนี่ยเด็กน้อยนี่กระท่าตั้งแต่น้อยครับภาพนี่แหละครับจะทำให้ผิวดี ผู้สาวใหญ่ขึ้นมา มันก็เลยดีขึ้นดังมีผู้เก่าเพิ่นกล่าวไว้ว่าผิวพม่านะครับในตาแขกคือในตาโตกลมโตเหมือนตากวาง นะครับ เบื้องภาพครับในประเทศพม่านอกจากสาวงามเหล่านี้แล้วยังมีพระธาตุชเวดากองที่เป็นทองคำทั้งองค์เลยนะครับ ในเบื้องภาพสาวๆเจดีย์ชเวดากองเลยครับเนี่ยเป็นทองคำ ทั้งองค์เลยนะครับ ทุกมือนี้นะครับ ผิวพม่ามันดีอีหลีดีว่าดีพี่น้องเบิ่งเอาภาพนี้ครับ พิสูจน์ว่าผิวพรรณเพิ่นดีบ่ครับพี่น้องผมบ่ได้อนาจารลามกเลยครับ เบิ่งว่าผิวชาวพม่าเพิ่นดีบ่นะครับ เนี่ยสาวอันนี้ภาพนี้ก็สาวพม่านุ่งผ้าถุงอาบน้ำในแม่น้ำนะ โอ้ยเบิ่งเอาครับหุ่น <coughs> พม่าครับสาวพม่านะครับ ลักษณะของเพิ่นก็คือ บั้นท้ายระเบิดอีหลีครับสะโพสะโพกผายหน้าอกโตเอวคอดเอวกิ่วนั่นแหละนะครับพี่น้องผมหุ่นดีครับหุ่นดี เฮ็ดจังได๋ผู้โคกคือสิไปหุ่นดีปานนั้นเนาะอย่าไปจีบสาวพม่ามันสิจีบได้เตี้ยมอต่อเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> สนุกว่าผมเออครับผมมันต้องให้ผู้พันที่ศักดิ์กับอาจารย์ลุงสั่งอาจารย์เฮฟวี่พุ่นแหละครับไปจีบนะครับส่วนคู่โคกมันบ่สมผู้ใดจักคนดอกนะครับนะเอาไว้ซะมีละเว้าให้พี่ให้น้องฟังก็ซื้อดอกบ่ได้นี่นะครับ นะผ้าถุงแดงๆเห็นบ่ครับ บั้นท้ายระเบิดไหมดูเอาครับพี่น้องผม เนี่ยสาวพม่าผู้นี้เพิ่นกำลังไปเก็บผักหักฟืนเก็บผักมาไว้จะต้อนรับหนุ่มไทยนะครับบ่ว่าที่เป็นอ่าวสมานอ่าวมานพ อืมคุณซี่คุณประเสริฐคุณประนอม <laughs> คุณวันดีนะครับเออ อืม คุณ คนมักนกคนคุณนอนหน้าคุณคนนอนหน้าหมู่นั่นล่ะนะครับนี่เพิ่นจะไป เออมันถาด คุณประทีป นายอำเภอก่อกล้วยซื้อของมานี่นี่นี่ไปขอเพิ่นอยู่บ่ล่ะนี่เพิ่นไปเก็บผักหักฟืนมาถ่าเลยเด้นี่ <laughs> พี่น้องผมโอ้ยสนุกว่านะครับ อ่ะนี่แหละครับบั้นท้ายระเบิดจริงๆนะครับเพิ่นกำลังไปเก็บผักหักฟืน เอามาเบิ่งบ้านเฮือนครับบ้านลักษณะบ้านเรือนนะครับอันนี้คืออยู่ที่เชียงตุงบ้านไทเขินครับบ้านไทเขินหรือเขาออกเสียงเป็นไตขืนนะครับ เมืองสำคัญของเมือง เอ่อเมืองในด้านการทหารของเชียงตุงก็คือดอยไตแรงหรือไทแดงนั่นแหละครับก็ออกเสียงเป็นไตแรงนะครับ อันนี้คือบ้านเฮือนของชาวไทเขินนะครับออกเสียงเป็นไทขืนนะครับเป็นไตขืนนะครับ อ่าอันนี้เป็นบ้านของบ้านปวกใต้นะครับของไทขืนเอ่อของเชียงตุงไทขืนเขื่อนครับผม อ่า ภาพนี้นะครับในชีวิตต้องไปสักครั้งนะครับ เพื่อไปดู ความหลัง ชนชาวไทยใหญ่ พร้อมกับดูหัวใจอันสดใสของสาว พม่า ผิวพรรณดี เอวคอด สะโพกผายเอ้ยสะโพกผาย หน้าอกโตนะครับนั่นนะครับอันนี้ก็หมู่บ้านหนองเงินที่เชียงตุงครับพี่น้องผมเอาคลิปนี้พาพี่พาน้องเบิ่งสาวพม่าคลิปหน้าจังสิพาไปเบิ่งวัฒนธรรมประเพณีหรือพี่น้องต้องการให้ไปทั้งอัตตปือก่อนไปทั้งกัมพูชาก่อนก็แล้วแต่ครับพี่น้องผม ก็แล้วแต่คอมเมนต์ที่มานะครับว่าที่ไปทางใด มื้อนี้เอาความมาความสวยงามมาฝากให้โลกนี่มันให้โลกนี่มันสดใส แม้กระทั่ง ไอ้หนุ่มสูงวัยไทยนะครับถ้าผิดหวังจากสปป.ลาว เลยเข้าพม่าไปเลยครับจีบที่สาวที่เชียงตุง นะครับแต่ได้ไปจีบสาวสำน้อยคักให้ร้ายล่ะครับ เอ่อในเทศกาลกินเกียงของสปป.ลาวเขาโยนบอกค้อนให้กันฮับมาคู่บ่าวสาว เฮามันสิถือบอกค้อนเด้งเข้าหน้าผากหรือขุมตานี่มันบ่ไหวเด้ครับเออไปทั้งพม่าก็ได้ <laughs> เออเบิ่งดีๆครับอืม <laughs> ฝากพี่ต้นน้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณผู้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กด แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับทั้งดีทั้งบ่ดีนั่นล่ะให้คำแนะนำครูโคกมากก็พยายามทำตามคำแนะนำก็หวังว่าที่ อ่า เป็นความพออกพอใจนะครับในระดับหนึ่งบ่อาจจะสามารถทำได้เบิดก็ขอโทษขออภัยหลายก็แล้วกันบ่สามารถตามทำตามคำแนะนำได้ทั้งเบิด นะเพราะว่าขีดจำกัดของครูโคกมันก็ถึงงานประจำแน่นะครับแล้วก็ สังคมแน่นะครับบ่ค่อยมีเวลาเป็นตัวโตปานใดเท่าที่ควร อ่าผู้ใดโทรมาตอนค่ำคืนบ่ได้รับสายขอโทษขออภัยค่าโกนครับพี่น้องผมอืมเตรียมการเตรียมงานไว้แล้วก็รับค่าฟุบโต๊ะเลยล่ะแล้วดังเทื่อก็ได้เพราะตอนเช้าต้องตื่น เอ่อบ่เกินตีสี่นะครับบ่เกินตีสี่ต้องรีบ ทำภารกิจส่วนตัวภายในครอบครัวแล้วก็มุ่งเข้าสู่ที่ทำงานนะนำนี้เป็นต้นนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนด้วยใจจริงอีหลีครับอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บคิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาคิดอยากได้สาวลาวมาเป็น ภรรยาคิดอยากได้สาวพม่ามาเป็นที่รักก็ขอให้จงประจักษ์เสร็จสมบูรณ์ พูนผลทุกคู่ทุกคนมีเงินทองเต็มกระเป๋าอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งทุกคู่คนก็แล้วกันสบายดีครับผม <laughs>